สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้มาในรูปแบบของ feel แฟนนะคะทุกคนมีลูกมาเที่ยวจ้า หาหมอเสร็จแล้วเราก็มาเดินริมโขงชิวๆจ้า วันนี้จะพามาชมบรรยากาศถนนคนเดินจ้า ของกินก็คือเยอะมากละลานตาสุดๆไปเลย ทุกคนเห็นขนมในมือพ่อบ้านไหมคะ แกว่งไปแกว่งมานะก็คือขนมเบื้องจ้ะทุกคนขนมเบื้องดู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 นางเดินสะบัดแบบไม่คิดเลยค่ะว่าสภาพข้างในจะเป็นยังไง อ่ะเราเข้าเรื่องต่อเลยค่ะ ถนนคนเดินของเรานะคะ ก็จะคือแบบมีของเยอะมาก ทั้งของกินของใช้รองเท้าเยอะแยะไปหมดเลยจ้า พอเราเดินมาสักพักเฮากับมาพ่อลั่นสภาจ้า ทุกตัวห้าสิบบาทไปเลย มีแต่ตัวน่ารักกรุบกริบจ้าดูดูดูทุกคน เห็นแล้วคือแบบอยากซื้อสักสี่ห้าตัวเนาะแต่เงินในกระเป๋ามันอ่อนแอเหลือเกิน อะไรจางก็ไม่เท่าซับจางเลยทุกคนเด้อพ่อบ้านของเราก็คือเลือกไปเลยจ้า ลูกเราชอบสีเขียวเราก็จัดไปเลยสีเขียวจ้า เอาจากสองตัวก็ได้เด้เนาะมันจะสิเต็มร้อยเนาะคันเอาตัวเดียวก็สิห้าสิบบาท มันก็สิบ่เต็มร้อยค่ะทุกคน จัดไปเลยจ้าสองตัวเบาๆชิวๆราคาน่ารักกรุบกริบอ่ะจัดไปเลยจ้า ได้มาแล้วแล้วก็เดินเลาะต่อเลยจ้าทุกคน ไปค่ะ คอแห้งค่ะ เราต้องหาน้ำดื่มกัน หาไปเลยจ้าเดินหาไปเลย อยากกินน้ำมะพร้าวเราต้องไปร้านนี้เลยจ้า ร้านที่เคยซื้อประจำนั่นเอง ประจำอยู่ใส่คือคือหากระซื้อเธอแรก <laughs> นี่จ้ามาถึงแล้วสั่งไปเลยจ้าหนึ่งแก้ว ยุคนี้ต้องหนึ่งแก้วเท่านั้น feel แฟน แก้วเดียวดูดด้วยกันค่ะบอแมนว่าอยากได้ feel แฟนไปเลยหรอกค่ะซับจางแหละ <laughs> บอ <laughs> มาละค่ะ ดูดโชว์ไปค่ะ ดูดโชว์ ดูดโชว์ว้ายสดชื่นสุดๆไปค่ะ เดิน เดินต่อค่ะ ไม่ได้เดินต่อไปไหนค่ะ เดินกลับบ้านดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คือสุดสุดไปเลยแบบ อยากเดินนานๆนะคะ แต่กลัวแบบหมดเยอะกว่านี้เนาะ เอาแค่นี้ไปก่อน ช่วงนี้ติงคิงแฮงบ่ได้เลย ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ ทุกคนยังจำถุงขนมเบื้องได้ไหมคะ ดูสภาพค่ะ ทุกคนคิดว่ายังไงคะ กินได้ไหมเอ่ย กินได้แหละเนาะ หน้ามันเละนิดเดียวเอง วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย